ย้ายแหนบก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ก็เนี่ยครับเป็น เต้าแหนบนะครับ มันจะมีฐานรับนะครับ ถ้าดีจะมีฐานรับแบบนี้ครับ จะแข็งแรงเวลาเราเชื่อมครับ มันจะอยู่ดี แต่ว่าถ้าเต้าแหนบไม่มีฐานรับตัวเนี้ย มันก็ใช้ได้นะครับ แต่มันก็สู้มีฐานรับไม่ได้ มันอยู่ที่คนเชื่อมนะครับ อยู่ที่ช่างเชื่อมว่าช่างเชื่อมมีความชำนาญครับผมและปรับไฟให้ได้นะครับผม แต่ถ้าใช้เป็น CNC นะครับ เป็นก้อนรองตรงนี้ครับ ใช้เป็น CNC นะครับ แนะนำให้เชื่อมด้วยลวดเชื่อม L55 นะครับ ไอ้ที่ว่าหลุดว่าหักเลยครับ ใช้ลวดเชื่อมธรรมดานะครับ มันจะเชื่อมไม่อยู่ครับผม ถ้าเป็นเหล็กก้อนหรือเป็นเหล็กแข็งนะครับผม ถ้าเชื่อมด้วยเชื่อมธรรมดาไม่อยู่แล้วก็ใช้ลวดเชื่อม L55 นะครับ ลองไปหาดูนะครับ ช่างบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ลวดเชื่อม L55 นะครับรับรองเหนียวแต่จะเชื่อมยากหน่อย ครับต้องปรับไฟได้แล้วไฟแรงนิดนึง ถ้าเป็นช่างที่มีความชำนาญก็ใช้ยาวาต้าก็ได้ครับ ถ้าแมกตาโลเจนก็จะ เชื่อมอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อย เหนียวเหมือน ยาวาต้าครับผมหรือโกเบก็ได้ครับ อยู่ที่เลือกใช้นะครับผม เวลาเชื่อมก็ปรับไฟให้ได้นะครับปรับไฟให้ได้ เราใช้ลวดกี่มิลแล้วก็ ใช้ไฟเท่าไหร่ เราต้องรู้นะครับ อย่าเอาแต่สวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องเอาแข็งแรงด้วย เชื่อมเอาแนวสวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเน้นแข็งแรงด้วยครับผม จะย้ายแหนบ ตัวเตี้ยย้ายแหนบก็ ปรึกษาได้ครับด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชครับผมขอบคุณครับ